โลกนี้มีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึ่ง ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราจะออกจากมันได้ยากที่สุด กูรักมึงกิ้ง
เพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับมันคือความสัมพันธ์แบบ Friend Zone
ผมเข้าใจคุณนะ
แต่ผมก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกมากมาย
Friend Zone แม่งคุกดีๆนี่เอง ดันไปชอบเขา
เขาก็ดันให้เราเป็นเพื่อน
ใช่แล้วเราก็เสือกยอม เรื่องแย่ที่สุดของคนที่อยู่ใน Friend Zone ก็คือตอนที่ friend ไปมีแฟนนี่แหละครับ
มึงรู้ป่ะกูฟังเพลงอะไรก็เห็นเป็นหน้าพี่เขาตลอดเลย
หลง
ยิ่งกว่าหลงอะ
ขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับ
พี่เทศคะ
บอกว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจ
แต่แม่งก็ไม่เลิกกู เจ็บครับผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆครับเมียวอาลิงปาเด
ขออะไร มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่พม่า
มึงมาหากูหน่อยดิกูอยู่มาเลอะตกลงขออะไร
ขอกลับก่อนนะ
เหมือนหมาครับ ที่มันรักเจ้าของได้แค่คนเดียว
ช่วงเนี้ยพี่เทศต้องเดินทางไปอัดเสียงนักร้องหลายๆประเทศอะนักร้องเนี่ยสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะเป็นไปได้ปะวะที่เขาจะกิ๊กกันอะ
มึงก็คิดมากตามมี่เหรอร้องเพลงคิดมากอะ
มีผู้หญิงมานั่งจ้องตาแบบเนี้ยมันจะไม่ spark หรอ มึงเคยคิดปะ ถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะ
ข้ามเส้นแม่งเลย
กูไม่อยากเป็นเพื่อนกูอยากเป็นผัว
เฮีย กิ้งขึ้นรถ กิ้งจับดีๆเว้ย
ไปกินเบียร์ห้องกูกัน
เสร็จโจร
ชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกันเพื่อนพ่อมึงดิ
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
當自己成龍啊嚇，成龍喎。
Tell your wife she's not Jackie Chan, okay?
No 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 we are just friends.
佢話佢唔係佢老婆喎。
Friend zone。
พูดเลย
ผมเข้าใจคุณนะ
โอเค โอเคอันนี้อ่านแล้วนะ อ่าดิอ่า สองสาม
จะถามว่า
สองสาม
เอ๊ะเอาเอาเอา
สาม สามลุกขึ้น
ครับตอนนี้ครับพายุมาแล้วนะครับโอ้ตอนนี้ครับแล้วโอ้พายุมา
แล้วก็มีคนน่ารักอยู่
ใช่
อ่าดิอ่า โอ้ค่ะได้ไหม ยิ้มเลย
ยิ้ม
<laughs>
วิ่งวิ่ง เฮ้ยอย่าเพียงวิ่งไปดิ
เดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
สามโอเคพูด
กูลืมกูพูดอย่างไร
สามเริ่ม
หัวชื่อ
ไอ้เหี้ย ได้เลยสาม
กูอ่านหนูไปพูดควรแล้ว
สองสามมองหน้ากัน
อ่าหนึ่งสองลงเลยลงเลย ขึ้นขึ้น
ไม่มองหน้าอาภา
หันไปเลยหันไปเลย
อะไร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 มาเออ
มองแล้วก็ก้มมองแล้วก็ลงกดยัง
อย่าละสายตา
กดแล้วก้มลง
หนึ่งสองลงเลย
จบเลยจบมองหน้าเคค้างไว้ก่อน พอยัง
เธอสวย ทุก